สวัสดีเช้าวันอังคารที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team ค่ะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะปิดทำการเนื่องในวันแรงงานค่ะ และถือเป็นการสิ้นสุด driving season นะคะทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยประเมินว่าราคาน้ำมันในสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงหลังจากนี้ เนื่องด้วย demand ที่การใช้เนี่ยลดลงรวมถึงการรณรงค์เรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ ซึ่งหากว่าไม่มีพายุรุนแรงที่เข้ามาทำให้โรงกลั่นหรือแม้กระทั่งแท่นขุดเจาะเนี่ยต้องปิดลงเนี่ยราคาน้ำมันอาจจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวลดลงจากระดับปัจจุบันที่ประมาณ สามจุดเจ็ดเก้า เหรียญต่อแกลลอนนะคะ ในขณะที่ราคาเคย peak ในเดือนมิถุนายนที่ประมาณ ห้า เหรียญต่อแกลลอนนั่นเองค่ะ โดยการปรับตัวลดลงของราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อสหรัฐมีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะ ในส่วนของราคาน้ำมันค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ OPEC ก็มีการประชุมแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะคะ โดยการปรับลดกำลังการผลิตนะคะ ลงเป็นครั้งแรกนะคะ ในเดือนตุลาคมที่ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันค่ะ เพื่อพยุงราคาน้ำมันนะคะ ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการเด้งตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ กว่า สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ กลับมายืนที่ แปดสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรล Brent อยู่ประมาณ เก้าสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ การตัดสินใจปรับลด supply ของ OPEC นะคะ เกิดจากแรงกดดันเรื่องของ demand นั่นเองค่ะ ที่ลดลงจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทั้งสหรัฐยุโรปแล้วก็เอเชีย เพื่อต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดบอนด์ในสหรัฐเนี่ยปิดทำการเนื่องในวันแรงงานค่ะ ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์นะคะ กลับมาทำ high ใหม่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบ จุดนะคะ และปิดอ่อนค่าลงเล็กน้อยที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปดห้า ค่ะ จากแรงกดดันจากค่าเงินในตะกร้า เอส ดี อาร์ ที่อ่อนค่าลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาวด์ยูโรหรือแม้กระทั่งหยวนนั่นเองค่ะ ก็กดดันราคาทองคำนะคะ ให้ปรับตัวลดลงนะคะ มาแตะระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าดอลลาร์เนี่ยอาจจะกลับมาอ่อนค่าก็ต่อเมื่อ Energy Crisis ในยุโรปเนี่ยคลี่คลายหรือแม้กระทั่งสถานการณ์โควิดของจีนดีขึ้น และรวมถึงแนวโน้มการผ่อนคลายเรื่องของดอกเบี้ยในสหรัฐค่ะ ความกังวลเรื่องของ Energy Crisis นะคะดูเหมือนจะมากขึ้นค่ะ กดดันตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะคะนำโดยเยอรมันค่ะ หลังจากที่Gazprom เนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนกับการ supply น้ำมันและก็ก๊าซให้กับทางยุโรปนะคะ หลังจาก Nord Stream วันเนี่ยยังซ่อมบำรุงไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนนะคะในการกลับมา supply อีกครั้งหนึ่งทำให้เยอรมันก็เลยกดดันมากสุดเพราะว่าเป็นประเทศที่รับ supply จาก oil and gas จากรัสเซียมากที่สุดนั่นเองค่ะ รัฐบาลจึงออกมาตรการช่วยเหลือนะคะ มูลค่ากว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านค่ะในการแทรกแซงราคาก่อนถึงมือผู้บริโภคค่ะ ตลาดหุ้นเยอรมันและก็ฝรั่งเศสรวมถึงในยูโรโซนนะคะ ก็ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงนะคะ ท่ามกลางตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย ขอโทษค่ะ ท่ามกลางตลาดหุ้นอังกฤษเนี่ยที่สามารถยืนในแดนบวกได้เล็กน้อยหลังจากที่อังกฤษได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่นะคะ คนที่ สาม ของอังกฤษนั่นเองค่ะ โดยจะครองตำแหน่งจนกว่าจะมีการเลือกตั้งในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยจากนโยบายที่ชูประเด็นเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ รวมถึงการปรับลดภาษีทำให้นักวิเคราะห์เริ่มมีความกังวลนะคะ เรื่องของ spiral cost of living crisis นั่นเองค่ะ ซึ่งเงินเฟ้อนี่ที่ที่สูงขึ้นจะทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นด้วยนะคะ ก็กดดันให้ บี โอ อี เนี่ยอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องแล้วก็กระทบกับภาคเศรษฐกิจค่ะ โดยประเมินว่าอังกฤษเนี่ยอาจจะเข้าสู่ recession ในไตรมาส สี่ ปีนี้นะคะ ตลาดการเงินก็เลย react กับนายก อังกฤษนะคะก็คนใหม่นะคะโดยตลาดหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะจากแนวโน้มการกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะที่ค่าเงินปอนด์เนี่ยยังอยู่ในโซนของการอ่อนค่านะคะต่ำสุดในรอบ สามสิบเจ็ด ปีค่ะที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะคะต่อดอลลาร์จากคาดการเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มจะพุ่งขึ้นนะคะรวมถึงตัวเลข พี เอ็ม ไอ Composite ที่ออกมาชะลอตัวลงนะคะที่ สี่สิบเก้าจุดหก จาก ห้าสิบจุดเก้า ค่ะตลาดหุ้นเอเชียส่วนมากค่ะปรับตัวในแดนลบนะคะโดยญี่ปุ่นเนี่ยรับแรงกดดันหลังจากความกังวลเรื่องของพายุหินน้ำเนอนะคะทำให้ต้องระงับเที่ยวบินกว่า เจ็ดสิบ เที่ยวรวมถึงสั่งปิดโรงงานผลิตรถยนต์ทั้งนิสสันและก็โตโยต้านะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยพายุก็พัดไปแถวตัวของเกาหลีใต้แล้วนะคะตลาดหุ้นจีนค่ะปรับตัวลดลงหลังจากตัวเลขไคซินเอ่อ Service พี เอ็ม ไอ นะคะชะลอตัวลงมาที่ ห้าสิบห้า แม้จะต่ำกว่าคาดการณ์แต่ก็น้อยกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะคะประกอบกับความกังวลเรื่องของการขยายล็อกดาวน์ที่เฉิงตูไปอีก สี่ วันนะคะซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมแล้วก็มีนัยยะต่อ จี ดี พี จีนมากถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะรวมถึงเอ่อเรื่องของแผ่นดินไหวที่เสฉวนนะคะขนาด หกจุดแปด ริกเตอร์ก็สร้างความเสียหายในเรื่องของ infrastructure ของจีนค่ะจีนลดจำนวนเงินสกุลเงินฝากต่างประเทศนะคะที่ธนาคารต้องการไว้เป็นทุนสำรองหรือ set aside ตัวของ forex reserve นั่นเองนะคะซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือค่าเงินหยวนค่ะหลังอ่อนค่าต่ำสุดในรอบ สอง ปีค่ะส่วนค่าเงินหยวนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในกรอบนะคะอย่างไรก็ตามค่ะตลาดประเมินว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสสามนี้เพื่อให้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวจากโควิดล็อกดาวน์แล้วก็ความกังวลเรื่องของภาระหนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์รวมถึงการขาดแคลนพลังงานค่ะไทยมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะคะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมรวมถึง Core ซี พี ไอ นะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ สามจุดหนึ่งห้า จาก สองจุดเก้าเก้า นะคะกดดันตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะจากแนวโน้มของ บี โอ ที อาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ยูบอนเร่งตัวขึ้นค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ